เครื่องนี้ลูกค้าเอามาให้เปลี่ยน power จัดสาย แล้วก็ใส่การ์ดจอนะครับ ตัวเดิมเป็น หกร้อย วัตต์ของ Aerocool Superb นะครับ จะอัพการ์ดจอก็เลยต้องเปลี่ยน power ด้วยนะครับ ใส่เป็น Corsair ซี เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ เอ็ม ลูกค้าซื้อมาเองนะครับ ซื้อมือสองมา ก็ทำการถอดตัวเก่าออกแล้วก็เรียงสายใส่ตัวใหม่ให้เรียบร้อย จัดเก็บรัดให้เรียบร้อยนะครับ
ขาดตัวหนึ่ง ต้องใส่
ทีนี้เราก็ใส่การ์ด การ์ดเป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ของ เอ็ม เอส ไอ Suprim เกือบจะใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยาว ใหญ่ยาวนะฮะ พอใส่ได้แล้วเราก็เรียงสายนะครับ ตัวนี้มีสายถักด้วยนะฮะ รัดเก็บด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ มีสายถักนะครับ ตัดเก็บแก็บเก็บแก็บปิดฝาครับผม ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ลองเปิดเทสดู เสียบสายต่อจอ เสียบเมาส์แป้นพิมพ์ เสียบสาย power กดสวิตช์ on ได้นะครับ ไฟชุดน้ำติดแล้ว ไฟการ์ดก็ติดแล้ว ไฟแรมก็ติดแล้ว ไฟปั๊มน้ำก็ติดแล้ว เหลืออย่างเดียวที่ไม่ติดคือภาพครับ การ์ดตัวนี้ลูกค้าซื้อมือสองมานะครับ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปเคลมกันก่อนนะครับ ดูไฟการ์ดเท่ๆเพลินๆไปก่อน เครื่องนี้ลูกค้าเดินทางมาจากโชคชัยนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากเลยครับ ขอให้ได้การ์ดใหม่เร็วๆนะครับ